สงครามที่ดำเนินยาวนานถึง 14 ปี ตั้งแต่พุทธศักราช 2374 ถึง 2388 หรือที่รู้จักกันในชื่อสงครามสยามเวียดนาม และมีชื่อเรียกในประวัติศาสตร์ไทยว่าอานามสยามยุทธ ไม่ใช่เพียงแค่การสู้รบระหว่างสองชาติ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจเหนือดินแดนกัมพูชา ซึ่งเป็นรัฐกันชนสำคัญที่คั่นกลางระหว่างอาณาจักรสยามและเวียดนาม เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อองค์เชียงสือ หรือเหงียนฟุกะอัน เจ้าชายผู้ลี้ภัยจากการกบฏในเวียดนาม ได้เข้ามาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสยาม รัชกาลที่ 1ทรงให้ความช่วยเหลือด้านกำลังทหารและเสบียงแก่องค์เชียงสือ เพื่อกลับไปกอบกู้บ้านเมือง ด้วยเหตุผลทางยุทธศาสตร์ที่ต้องการสร้างพันธมิตรที่เข้มแข็ง เพื่อคานอำนาจกับมหาอำนาจอื่น แม้ว่าท้ายที่สุดความช่วยเหลือจากสยามไม่สามารถทำให้องค์เชียงสือชนะสงครามได้ จนต้องหนีออกไปพึ่งกองกำลังทหารรับจ้างจากตะวันตก แต่ความสัมพันธ์ระหว่างรัชกาลที่ 1 และองค์เชียงสือยังดำเนินไปด้วยไมตรีจิตที่มีต่อกันเรื่อยมา จนกระทั่งหลังจากองค์เชียงสือสามารถรวมเวียดนามได้สำเร็จและสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิซาลอง ในปีพุทธศักราช 2345 เวียดนามก็เริ่มแสดงอิทธิพลเหนือประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสยามและเวียดนามจะยังคงเป็นมิตร แต่สถานะของกัมพูชาเริ่มเปลี่ยนแปลง โดยกษัตริย์กัมพูชาเริ่มถูกบีบให้ต้องส่งเครื่องบรรณาการแก่ทั้งสยามและเวียดนาม ทำให้กัมพูชามีสถานะเป็นรัฐบรรณาการคู่ ซึ่งจะกลายเป็นชนวนความขัดแย้งในอนาคต กระทั่งรัชกาลที่ 1 สวรรคตลง แผ่นดินเปลี่ยนผ่านเข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ความสัมพันธ์ระหว่างสยามและอาณาจักรไดนามยังคงรักษาความเป็นพันธมิตรไว้ได้ แม้ไม่ได้แน่นแฟ้นเท่ากับตอนที่พระราชบิดายังมีพระชนชีพอยู่ก็ตาม เพราะหลังจากรัชกาลที่ 1 สวรรคต จักรพรรดิซาลองก็เริ่มขอคืนดินแดนบางส่วนของเวียดนามคืนจากสยาม แต่จุดแตกหักกลับเริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อพระเจ้ามินมั่งขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดาในปีพุทธศักราช 2363 พระองค์ทรงมีแนวทางการปกครองที่แข็งกร้าวเป็นอย่างมาก และมีเป้าหมายชัดเจนในการขยายอำนาจของเวียดนามในภูมิภาคอินโดจีน หนึ่งในนโยบายหลักของพระองค์คือ จือจิ หรือการผนวกดินแดนต่างชาติให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของรัฐเวียดนามโดยตรง ซึ่งหมายถึงการยุติระบบประเทศราช และแทนที่ด้วยการควบคุมโดยตรงจากส่วนกลาง ด้วยเป้าหมายนี้ เวียดนามจึงเริ่มแสดงบทบาทเหนือกัมพูชาชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในยุคที่กษัตริย์กัมพูชาอย่างนักองค์จันทร์เริ่มอ่อนแอและจำต้องพึ่งพาเวียดนามทั้งในด้านการเมืองและการทหาร ภายใต้การกดดันจากเวียดนาม นักองค์จันทร์ค่อยๆสูญเสียอำนาจการตัดสินใจอย่างอิสระ และต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเวียดนามในหลายประการ ซึ่งทำให้กัมพูชาแทบกลายเป็นรัฐบริวารในทางปฏิบัติ การเปลี่ยนแปลงนี้สร้างความไม่พอใจแก่กลุ่มเชื้อพระวงศ์บางฝ่าย โดยเฉพาะพระอนุชาของนักองค์จันทร์ คือนักองค์อิ่ม และนักองค์สงวน ซึ่งไม่เห็นด้วยกับการยอมศิโรราบต่อเวียดนาม ด้วยความหวังที่จะฟื้นฟูเอกราชของกัมพูชา และต่อต้านอิทธิพลของเวียดนาม ทั้งสองพระองค์จึงหลบหนีมายังสยาม เพื่อขอความช่วยเหลือจากพระมหากษัตริย์ไทย เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดที่สยามสามารถใช้เป็นข้ออ้างทางการทูตในการแทรกแซงกิจการภายในกัมพูชา โดยอ้างเหตุผลว่าเป็นการช่วยเหลือเจ้าชายผู้ชอบธรรมและฟื้นฟูเอกราชของกัมพูชาให้พ้นจากการครอบงำของเวียดนาม ดังนั้นการส่งกำลังทหารเข้าสู่กัมพูชาในเวลาต่อมา จึงไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือแบบมิตรประเทศเท่านั้น แต่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเต็มรูปแบบระหว่างสยามและเวียดนาม โดยมีดินแดนกัมพูชาเป็นเดิมพันทางยุทธศาสตร์ สถานการณ์ที่ทวีความรุนแรงนี้เอง ที่นำไปสู่ความขัดแย้งยาวนานถึง 14 ปี ซึ่งในประวัติศาสตร์ไทยถูกเรียกว่าสงครามอานามสยามยุทธ และถือเป็นสงครามแย่งชิงอำนาจอันสำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สงครามอานามสยามยุทธเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังในปีพุทธศักราช 2371 หลังจากที่นางองค์อิ่มและนางองค์สงวนได้หลบหนีมายังสยาม เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี ได้รับมอบหมายให้เป็นแม่ทัพใหญ่นำกองทัพเข้าสู่ดินแดนกัมพูชา โดยอาศัยยุทธศาสตร์บีบวงเข้าหาเมืองหลวงคือพนมเปญ การรบในช่วงแรกเป็นไปอย่างรวดเร็วและรุนแรง โดยกองทัพสยามสามารถยึดเมืองสำคัญหลายแห่ง รวมถึงการขับไล่ทหารเวียดนามออกจากพนมเปญได้สำเร็จ ภายใต้การสนับสนุนจากชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อย ที่ต่อต้านอิทธิพลเวียดนาม ทำให้ฝ่ายสยามดูเหมือนจะได้เปรียบในช่วงต้นของสงคราม และสามารถสถาปนานางองค์อิ่มให้ขึ้นเป็นกษัตริย์แทนที่นางองค์จันทร์ได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม ความได้เปรียบของสยามไม่ได้ยืนยาวนัก เมื่อราชสำนักเวียดนามนำโดยพระเจ้ามินมั่ง ตัดสินใจตอบโต้ด้วยการส่งกองทัพขนาดใหญ่จากโคชินจีนเข้าสู่กัมพูชา พร้อมเสบียงยุทโธปกรณ์และกำลังพลอย่างต่อเนื่อง เวียดนามมีข้อได้เปรียบสำคัญทางภูมิศาสตร์ เพราะมีฐานทัพที่ใกล้และเข้าถึงได้ง่ายกว่าสยาม อีกทั้งยังสามารถควบคุมเส้นทางการลำเลียงทางแม่น้ำโขงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรบในช่วงกลางสงคราม จึงกลายเป็นสงครามประจันหน้าที่ยืดเยื้อ กองทัพทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญกับปัญหาภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาและหนองน้ำ รวมถึงสภาพอากาศที่รุนแรง โดยเฉพาะในฤดูฝน ที่ทำให้การลำเลียงบำรุงยุทธปัจจัยเป็นไปอย่างยากลำบาก การสู้รบมีการเปลี่ยนมือของเมืองสำคัญหลายครั้ง เช่น อุดงมีชัย พระตะบอง เสียมราช และพนมเปญ ซึ่งตกอยู่ภายใต้การยึดครองสลับกันระหว่างสองฝ่าย ความสูญเสียของทั้งสยามและเวียดนามเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านกำลังคนและทรัพยากร แม้จะมีความพยายามใช้การทูตสอดแทรกเป็นระยะ แต่ก็ไม่สามารถระงับการสู้รบได้อย่างแท้จริง เจ้าพระยาบดินทร์เดชาในฐานะผู้นำทัพฝ่ายสยาม ได้แสดงบทบาทสำคัญในการประคับประคองสถานการณ์ ท่านมีชื่อเสียงในด้านความเด็ดขาด กล้าตัดสินใจ และสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับสภาพสนามรบ เช่น การใช้สงครามกองโจร การตั้งค่ายกระจายกำลัง หรือแม้กระทั่งการตั้งแนวป้องกัน เพื่อบั่นทอนเสบียงของเวียดนาม การรบในระยะหลังกลายเป็นการปะทะแบบประหยัดกำลัง แต่เน้นการปิดล้อมและกดดันทางเศรษฐกิจและจิตวิทยา จนกระทั่งราวปีพุทธศักราช 2388 กำลังของทั้งสองฝ่ายเริ่มหมดแรงอย่างเห็นได้ชัด เศรษฐกิจภายในประเทศได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ประชาชนในกัมพูชาต้องพลัดถิ่นจำนวนมาก เมืองสำคัญบางแห่งกลายเป็นพื้นที่ร้าง ด้วยเหตุนี้จึงเกิดความพยายามจากทั้งสองฝ่ายที่จะหาทางยุติสงครามในแบบที่เสียหน้าน้อยที่สุด การเจรจาสงบศึกจึงเริ่มต้นขึ้น บทสรุปของสงครามอานามสยามยุทธคือการสิ้นสุดของความขัดแย้งระหว่างสยามและเวียดนามที่มีเป้าหมายแย่งชิงอำนาจเหนือกัมพูชาหลังจากสู้รบกันอย่างยืดเยื้อยาวนานกว่า 14 ปี สงครามได้ยุติลงโดยไม่มีฝ่ายใดชนะอย่างเด็ดขาด แต่ทั้งสองฝ่ายต่างประสบความเสียหายทั้งในด้านกำลังคน เศรษฐกิจ และทรัพยากรภายในประเทศ ผลลัพธ์ที่สำคัญของการยุติสงครามคือ การตกลงร่วมกันให้กัมพูชาอยู่ในฐานะรัฐกันชน โดยไม่มีการผนวกเข้ากับอาณาจักรใดฝ่ายหนึ่ง โดยทั้งสองฝ่ายมีสิทธิในการดูแลสนับสนุน หรือแทรกแซงทางการเมืองบ้าง แต่ไม่มีสิทธิผนวกโดยตรง ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือดินแดนนี้ และเพื่อรักษาความสมดุลในภูมิภาค ภายหลังการถอนทัพของเวียดนาม กษัตริย์กัมพูชาที่ขึ้นครองราชย์จะต้องได้รับการรับรองจากทั้งสองมหาอำนาจ ความเป็นเอกราชของกัมพูชาจึงอยู่ในสภาพกึ่งอิสระกึ่งพึ่งพา ซึ่งแม้จะรักษาไว้ซึ่งรูปแบบของราชอาณาจักร แต่ก็มีข้อจำกัดทางนโยบาย และความเป็นอิสระทางการเมือง แม้สงครามจะยุติลง แต่ความตึงเครียดทางอำนาจยังไม่หมดสิ้น และในเวลาไม่นาน ฝรั่งเศสก็เริ่มเข้ามาแทรกแซงในอินโดจีน กัมพูชาเองจะตกเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช 2406 ซึ่งถือเป็นจุดสิ้นสุดของอิทธิพลร่วมระหว่างสยามกับเวียดนามอย่างแท้จริง สรุปได้ว่าสงครามอานามสยามยุทธไม่ใช่สงครามที่มีผู้ชนะเด็ดขาด แต่เป็นสงครามที่จบลงด้วยการประนีประนอม เพื่อรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาค กัมพูชายังคงอยู่เป็นรัฐเอกราชในนาม แต่ตกอยู่ในสภาพการพึ่งพาและอยู่ใต้การควบคุมทางอ้อมของทั้งสยามและเวียดนาม ก่อนจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคอาณานิคมในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 19